皆様よう来た。この聖書は浅間神社の社によう来た。曲がってよ巻き駿河の話を二つ三つ。
こいつは日本人だ。本サワニーの軍服をまとい、アヨタヤの人々を襲い、不安に陥れている輩だ。
หมูหมาบาดเจ็บกูยังรักษา มันเป็นคนจะปล่อยให้มันตายได้อย่างใด
ข้าเกรงว่าไอ้ญี่ปุ่นมันจะชักศึกเข้าบ้าน
ทนายเลือกคืออันใดขอรับ
ทนายเลือกคือกองทหารที่ทำหน้าที่องครักษ์ อารักขาพระมหากษัตริย์ ผู้ที่เป็นทนายเลือกจึงต้องเก่งกล้าสามารถในการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ต้องมีความชำนาญด้านหมัดมวยเป็นเลิศ
ผมดาบเป็นญี่ปุ่น แต่ด้ามเป็นอโยธยาไม่แยกห่างกัน กูจักช่วยล้างศัตรูของมึง มึงก็จักช่วยล้างศัตรูให้อโยธยา มึงจักสาบานหรือไม่
その日が奴の身にした。
ความรักแผ่นดินย่อมเกิดในใจของผู้ใดก็ได้ที่หมายให้แผ่นดินนั้นกลบหน้าเพลาตาย